เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบห้า กันยายน ที่วัดป่าหินเกิ้งวิปัสสนา ตำบลบ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น พลตรีวีรยุทธ ลักษิณ รองแม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน ทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมปลูกต้นไม้ทำความสะอาดบริเวณศาสนสถาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้มีพระครูพิทักษ์สิริสาร เจ้าอาวาสวัดป่าหินเกิ้งวิปัสสนาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีพลเอกสมชายเพ็งกูด นายทหารราชองครักษ์พิเศษ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธีดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียง
ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม กิจกรรม ที่สำคัญในวันนี้ ผมมาที่นี่เป็นปีที่สองครับ ปีที่สอง ได้มา กราบสรีระร่างหลวงปู่จันดี ซึ่งปีนี้ ครบรอบปีที่ยี่สิบห้า ที่ท่านละสังขารไป นะครับทางอำเภอและทาง วัดก็จัดให้มีกิจกรรม นะครับซึ่งจิตอาสานะครับ ก็จะมีทำบุญนะครับให้กับหลวงปู่ กิจกรรมปลูกป่านะครับกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่ก็จะเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีกันนะครับแล้วก็ถวายพระเกียรติให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบของเราครับ